หลักชาวพุทธ ภูมิธรรมขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาการแห่งชีวิตและสังคม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้บริหารและคุณครูโรงเรียนวิถีพุทธ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการยกระดับโรงเรียนวิถีพุทธ จากโรงเรียนวิถีพุทธ ทั่วไปเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำวันนี้อีกขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานค่ะ จากที่เราได้ดำเนินการร่วมกันมา หน่วยงานหลักสำคัญที่ ช่วยเหลือสนับสนุนให้ ส่งเสริมกำลังใจกับสพฐ.ก็ดังที่ปรากฏในโลโก้นะคะ หน่วยงานสำคัญนั่นคือมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยค่ะ นะคะ ร่วมดำเนินการกับโรงเรียนวิถีพุทธของสพฐ.มาไม่น้อยกว่า สิบแปด ปีแล้วนะคะ และวันนี้เรามาดูว่าทำไมเราต้องมีโรงเรียนวิถีพุทธ และทำไมถึงต้องเป็นโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน รวมทั้งเราจะพูดถึง เมื่อผ่านกระบวนการขั้นตอนแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าสู่การพัฒนาอบรมในหลักสูตรพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานนะคะ ทำไมต้องมีโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานคะ แน่นอนอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรก เพื่อ เป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนในพื้นที่นั้นๆนะคะ และก็เป็นขวัญกำลังใจกับครูบุคลากรผู้บริหารโรงเรียนนะคะ รวมทั้งชุมชนด้วย ชุมชนก็ได้ร่วมกันภาคภูมิใจในการที่โรงเรียนของเราได้รับพระราชทานโล่นะคะ เพราะนั้นก็อยากเชิญชวนว่า ให้ร่วมสมัครเข้ามานะคะ เข้ารับการยกย่องนะคะ คุณสมบัติง่ายๆของโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานแน่นอนต้องผ่านการได้รับการยกย่องเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รุ่นไหนก็ได้ค่ะ ได้รับเมื่อปีไหนขอให้อยู่ในรุ่น หนึ่ง ถึงรุ่น เก้า ได้หมดเลยนะคะ และก็ได้ประเมินตนเองในอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการผ่านเว็บไซต์วิถีพุทธ ดอท คอม ซึ่งอันนี้พวกเราก็ดำเนินการกันอยู่ก็คงจะพอจำได้นะคะ ในการประเมินนั้นเนี่ยเราอยากได้ผลการประเมิน ในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง นะคะ หกสิบสาม เอาจำนวนแค่นี้นะคะ ใน ห้า ปีนี้ได้ผลการประเมินระดับดีสมัครได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆก็ก็ตามที่อ่านใน PowerPoint นะคะ ก็เป็นเรื่องที่โรงเรียนดำเนินการอยู่แล้ว และก็มีการพัฒนานวัตกรรม นะคะ ยุคนี้ยุคใหม่เราก็จะต้องมีเรื่องของนวัตกรรมในเรื่องการเรียนการสอนก็รวมถึงนวัตกรรมของการพัฒนาโรงเรียนด้วยนะคะ ส่งเรื่องเข้ามานะคะ แต่ก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวชี้วัดของการดำเนินงานใน ห้าสิบสี่ ตัว ซึ่งจะปรากฏอยู่ทั้งในเว็บไซต์ ในหนังสือนำหนังสือเชิญมีอยู่มากมายนะคะ ไม่ในหลายๆเรื่องโรงเรียนก็ทำอยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ ยากเย็นอะไรเลยนะคะ ส่งเรื่องเข้ามาเราจะได้ยกย่องท่านให้เป็นที่รู้กันทั่วไปนะคะ ขั้นตอนการสมัครจะมีการสมัครผ่านเว็บไซต์นะคะ ก็คือวิถีบุดดา ดอท คอม นี่เองนะคะ ก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์ถามอะไรก็กรอกไปตามนั้น เสร็จแล้วก็อย่าลืมว่าต้องเอาเอกสารที่เป็นกระดาษนะคะ เป็น paper เนี่ยนะคะ ส่งมาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่กรอกในเว็บไซต์แล้วก็แล้วก็ไม่ส่งเอกสารที่เป็นกระดาษเป็นชิ้นนะคะ ส่งทั้งสองอย่างนะคะ ส่งมาที่ไหนคะ ที่สำนักงานพระสอนศีลธรรม อาคารมหาจุฬาบรรณาคาร ชั้นสอง ก็ตามที่อยู่เนี่ยแหละค่ะ ถ้ายังไงก็ จดไว้นะคะ ภายในวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คงอยากจะทราบว่า เอ๊ะ แล้วเราจะพิจารณาเกณฑ์การผ่านมีอย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็นปรากฏให้เห็นว่าเป็นเกณฑ์ที่พอคร่าวๆนะคะ จะมีการประเมินรอบที่หนึ่ง สามสิบ คะแนน สามสิบ คะแนนก็คือดูจากเอกสาร ดูจาก ความถูกต้องครบถ้วนนะคะ ของเอกสารนั่นเอง พอมา รอบที่สอง รอบที่สองก็จะดูเรื่องของ การอบรมนะคะ จะเชิญท่านผู้บริหารและคุณครูมาเหมือนเอ่อเติมเต็มความรู้นะคะ พัฒนาตัวเอง เติมเต็มความรู้ ประมาณ เอ่อเป็นทั้งออนไลน์นะคะ ก็คือเดี๋ยวก็จะปรากฏต่อไปก็คือออนไลน์ หก ชั่วโมง นั่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนละค่ะ แล้วเราก็จะมี onsite ด้วยอีก สิบหก ชั่วโมง ในวันที่มา onsite เนี่ยค่ะ ก็แปลว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละที่จะได้รับโล่รางวัลพระราชทานนะคะ ในระหว่างที่ออนไลน์ไปนะคะยังไม่ถึงวันของ onsite เพราะมันห่างกันหลายเดือน ตรงนี้ค่ะก็จะมีการประเมินเชิงประจักษ์นะคะแต่ในสถานการณ์ที่เป็นอย่างที่เราทราบกันนะคะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ทางมหาจุฬาและสพท.กำลังคุยกันอยู่ค่ะว่าเราจะประเมินเชิงประจักษ์แบบประจักษ์ด้วยตัวเองหรือประจักษ์ผ่าน ผ่านระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะแต่เราก็จะเก็บคะแนนจากส่วนนั้นมาประมวลด้วยเป็นสามส่วนใช่ไหมคะเกณฑ์ ไม่ยากเลยค่ะเพื่อการยกย่องให้กำลังใจแล้วก็เป็นที่ ประทับใจให้รู้ทั่วกันนะคะอยากเชิญชวนให้ เขียนใบสมัครส่งเข้ามานะคะหมดเขตยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นะคะอย่าลืม ทีนี้นะกลับมาพูดเรื่องของหลักสูตรการอบรมเมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่า โรงเรียนที่ผ่านรอบเอกสารรอบที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการอบรมซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คืออบรมออนไลน์กับอบรมออนไซต์นะคะชื่อหลักสูตรที่ตกลงกันแล้วและก็กำลังนำเสนอเข้า เอ่อเพื่อเป็นหลักสูตรที่นับชั่วโมงได้ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนั่นแปลว่าครูที่เข้ารับการอบรมนะคะ ได้ วุฒิบัตรไปก็สามารถนำไปประกอบในการเลื่อนวิทยาฐานะได้ด้วยนะคะหลักสูตรอบรมชื่อนี้เลยนะคะ ชื่อว่ายุทธศาสตร์การบริหารและการพัฒนาการเรียนการสอนขั้นสูงโรงเรียนวิถีพุทธ คนที่จะเข้ารับการอบรมแปลว่าผ่านรอบหนึ่งของเอกสารแล้วนะคะ คุณสมบัติก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ อ่ายี่สิบสองชั่วโมงเป็นออนไลน์หกแล้วก็ออนไซต์สิบหกนะคะ หัวข้อหลักๆมีอยู่สามหัวข้อ เราอยากให้ผู้บริหารและคุณครูที่มาอบรมเนี่ยค่ะ ได้มีศรัทธาที่ถูกต้องในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะก็จะเป็นเรื่องของตถาคตโพธิศรัทธา ตามที่ปรากฏใน PowerPoint นะคะแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือออนไลน์สองชั่วโมงและออนไซต์สามชั่วโมง อาจารย์ดรไพรัตน์นะคะและดิฉันนะคะ หัวข้อที่สองก็จะเป็นเรื่องของสมรรถนะที่สำคัญที่เราเป็นผู้บริหารและคุณครูเนี่ย ควรที่จะมีสมรรถนะอะไรเป็นอย่างน้อยสำหรับการเป็นครูโรงเรียนวิถีพุทธนะคะก็ได้พระอาจารย์พระ ดรพระมหาสารวิทย์นะคะและพระมหาวิชาญนะคะ ก็คงจะรู้จักท่านอยู่นะคะ เป็นเรื่องของสมรรถนะชาวพุทธ สอง กับ หก นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องสำคัญเลย นวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมการศึกษาโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ซึ่งก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือ สอง กับ เจ็ด มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขันทองนะคะ และอาจารย์ดรอัชราค่ะ อย่างที่บอกนะคะ อันนี้ก็พูดเลยไปแล้ว เรื่องของตถาคตโพธิสัทธา เนื้อหาหลักๆจะประมาณนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นศรัทธาในปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธองค์นั่นเองนะคะ เรื่องของบารมีในหลักพระพุทธศาสนา หลักพระคุณสามนะคะ แล้วก็จะมีการเชื่อมโยงกับพระรัตนตรัย แล้วก็ตั้งคำถามที่พวกเราก็ชอบถามกันนะคะ เราตอบได้ เราไปบอกเด็กคุยกับเด็ก เด็กก็จะได้เข้าใจว่าเอ๊ะชีวิตเกิดมาทำไม และชีวิตจะดำเนินไปอย่างไรนะคะ หรือการจะพัฒนาตนเองในเรื่องของ พุทธศาสนาในเรื่องของหลักธรรม อันนี้อาจารย์ก็จะได้ไอเดียความคิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ ในส่วนของสมรรถนะอย่างที่บอกพระพระอาจารย์สรวิทย์กับพระอาจารย์มหาวิชาญนะคะ ท่านก็จะทำเป็นออนไลน์สอง แล้วก็มีแผน onsite เป็นแผนที่สี่ หนึ่งชั่วโมง แผนห้า สองชั่วโมง แผนหก หนึ่งชั่วโมง แล้วก็แผนเจ็ดอีกสองชั่วโมง สมรรถนะสำคัญที่ท่านมองว่า อันนี้เป็นขั้นต่ำอย่างน้อยที่ ที่คุณครูผู้บริหารโรงเรียนวิถีพุทธน่าจะทำได้คือเรื่องของอาราธนาศีล นะคะ แต่ไม่ใช่อาราธนาศีลแบบที่ท่องแบบนกแก้วนกขุนทองนะคะ จะมีเรื่องของความเข้าใจ นะคะ ความหมายศาสนพิธีที่สำคัญนะคะ มีเรื่องของการปฏิบัติศาสนพิธีที่สำคัญได้อย่างถูกต้อง และเห็นคุณค่าสร้างศรัทธาของศาสนพิธีที่สำคัญ มีเรื่องของอาราธนาศีล อาราธนาธรรม อาราธนาพระปริตร แล้วก็การถวายสังฆทาน บางคนอาจจะบอกเอ้ยทำเป็นหมดแล้ว แต่เข้าใจความหมายไหมคะ เพราะนั้นถ้าได้มาอบรมก็จะได้เข้าใจความหมายเรื่องนี้ขึ้น การปฏิบัติธรรม เราจะพาเด็กๆ พาคุณครูปฏิบัติธรรมในโรงเรียน เราก็ต้องรู้รายละเอียดนะคะ และการสวดมนต์ที่ถูกต้อง โอ้จะได้ฝึกเรื่องของศาสนพิธีกันเลยนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนวัตกรรมนะคะ นวัตกรรมของการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนวิถีพุทธ เราก็แบ่งออกเป็นสี่ส่วน สี่แผนนะคะ เป็นออนไลน์ สองชั่วโมง แล้วก็จะเป็น onsite นะคะ แผนที่เก้า หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แผนที่สิบ สามชั่วโมงครึ่ง และแผนที่สิบเอ็ด สองชั่วโมงนะคะ กลับไปเราก็จะไปสร้างสรรค์สร้างนวัตกรรมที่เป็นแบบชาวพุทธและก็ทันสมัยด้วยนะคะ จะมีเรื่องของการบริหารจัดการภายใน เชื่อมโยงกับงานประจำไม่เป็นภาระที่เพิ่มขึ้นนะคะ การบริหารจัดการเครือข่ายนอกโรงเรียนนะคะ ชุมชน บ้านวัดโรงเรียนนั่นเองนะคะ หรือการเรียนการสอนที่ที่สำคัญ การบูรณาการ รวมทั้งหัวข้อสำคัญของ Professional Learning Community นะคะ ก็จะได้อยู่ในช่วงของการอบรม โดยการอบรมเนี่ยจะอบรม สิบหก ชั่วโมงที่เป็นออนไซต์นะคะ สองวันเท่านั้นนะคะ วันแรกก็เริ่มตอนบ่าย นะคะ ตามที่ปรากฏเห็นเลย แต่ตอนเช้าเราลงทะเบียนเราทักทายเราพิธีเปิดกันก่อนนะคะ และตอนบ่ายเราก็จะอบรมตามนี้ แล้ววันที่สองก็เต็มวันนะคะ วันที่สองเต็มวัน ส่วนวันที่สามก็จะเป็นวันที่น่าชื่นใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าจะได้รับโล่รางวัลพระราชทานโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทานกัน เข้าร่วมพิธี ร่วมกับงาน MCU Contest เลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วังน้อยพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะคะ อยากให้สมัครเข้ามารับการยกย่องคัดเลือกในโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน มีข้อสงสัยสอบถามได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้น แล้วพบกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลักชาวพุทธ ภูมิธรรมขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาการแห่งชีวิต และสังคม